ยังอ้วน ฮะ เดี๋ยวไอ้นิวกำลังไปเอาหมูห้ำมาให้ สวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่ม ธนกฤต channel นะครับ บ่าวนิวมาเกลือหมูนะครับ กำลังไปเอาหัวอาหารอยู่ในโรงสีนะครับกำลังไปเอาหัวอาหารนะครับ รอก่อนรอก่อนไอ้ห่างอีหยังออดออดเดี๋ยวไอ้นิวไปเอา เดี๋ยวไอ้นิวไปเอาหัวอาหารมาให้อยู่มานอนถ่ากินเลยเสี่ยง มานอนถ่ากินอยู่หน้าประตูเลย <laughs> ไม่ไหวแล้ว หิวจังเลย ฉันหิวมากๆ อย่าให้บัวขาวคือเดือเสี่ยงจัดการนึงนะหันนะ
บัวขาวขันน้องหมาจะเอาไปหา
หัวจะเอาไปหันยังไงตัวใหญ่ มันจะหันได้บ่มันจะบ่หันใส่รถทัวร์มัน กินเบิดรถทัวร์มันได้จังสิหันเบิดนี่ทักทายนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ทักทายบรรยากาศนะครับ ก็ยัง2-3มื้อหันลมหนาว ออกหน้านี้นี้เนี่ยนะลมหนาวกลับมาฮ้อนอีกคือเก่าคือฮ้อนบ่นี่ฮ้อนแบบบ่มีลมเลยครับทางอุบลเราอะแตงไทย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 หิวแฮงแล้วหิวแฮงแล้วหิวแฮงแล้วบ่ได้แล้วแล้วเอาหยังเกลือมันเนี่ยบ่าวนิวโอ้เพิ่นเอาห้ำมีหัวอาหารอยู่บ่นะ
มีอยู่อีลงก่อน
ไปดันเข้าไป ไปนำกดไปนำกดไปดันมาเนาะเอาส่วนไฟหัวแตกเอาไว้กูขอไปกินน้ำเขาล่ะไปกินเด้อหวยเสี่ยงเอาให้ทั้งในพุ่นไปเข้าไปห้องยังอยู่นอกอยู่ไปฉุนบัวขาวมันกินเบิดก่อนเด้อมันพานกินอยู่ไหนเอามาไกลๆนี่พอได้เทน้ำใส่มันถังเสี่ยง
เอาดมกินกับพ่อ
ลากกระมังน้ำนี่มาไกลๆนี่พอได้เทน้ำจากไปเข้าไปเออ เอาน้ำนี่เทใส่ฮางให้มัน ไปแม่ละอ้วนคือบ่ไปกินน่ะ หิวบ่หิวบ่ หิวบ่เดี๋ยวนี้ฮะ ให้เสี่ยเอาน้ำให้แล้วพุ่น เทใส่เลย ยกดากมันขึ้น เออ แล้วม่วนหาหยังอยู่นี่ เขากินอยู่ในพุ่น
กำลังฝึกว่ายน้ำ สงสัยได้ยินมัน มันได้ยินว่าอ่างสมปูนกำลังจะมา มันฟอร์มเล่นน้ำ
อ่างอาคุชิวะ
อ่างสมปูน
อ่างสปา สปาหมู
อ่างสมหมู
เอา แตงไทย มันคือบ่กินหัวอาหาร
อีอ้วนเนาะ มันอิ่มบ่มั้ง
อิ่มยัง บ่ได้กินหยัง
กินน้ำ
เสียน้ำมันกินคักหลาย อาบน้ำให้มัน ไม่ไหวแล้ว
ท้องก็สิแตกแล้ว เมียแล้ว
เย็นกวาดออกจากทางน้ำมันไป ไป เห็นว่าน้ำบ่ไหลนั้น คาขี้มันเห็นไป อ้าว มันขุ่นแล้วมันสูเด้อ <laughs> มันขุ่นแล้วมันมาเลียแล้ว เอ้า คือบ่กินหัวอาหารได้ปะ ไอ้เสี่ยงเมี้ยนขี้หมู นี่เด้ลูกนี่กล่องหนึ่ง
กินขี้ของ บ่กินหัวอาหาร ขี้เน้นๆ พี่น้อง
เอ้า คือบ่ไปกินอ้วน
มันเบื่อขี้หน้าเจ้า <laughs> มันก็เลยบ่อยากกิน
มันย้านแต่บ่สำบายหั้นแหล้ว อ้วนน้อยมันกินดีอยู่ อากาศร้อนบ่ค่อยอยากกินอาหาร เอาแล้วเอาแล้ว เป็นไรอ้วน
หลอกมาบ่ เดี๋ยวมันบ่อยากเข้าไปอยู่นี่ฮ้อนบ่จัก เปื่อนแม่ง
เอา บ่กินหัวอาหาร บ่กินเฉยว่ะ
ว่าน
ไอ้เสี่ยงออกมาให้กินแล้วพู้น เอาเบิ่งเอาเบิ่ง มากินมากิน ไอ้เสี่ยงเอามาให้กินแล้วกินเบิ่ง
เอานี่
บ่มันหนักท้องมันกินน้ำหลาย <laughs> คือว่าบ่อยากเสี่ยง บ่สน หนีหนี <laughs>
ได้ เด้อ ล้างมือ ล้างมือ น้ำใสสะอาด อีกบ้าง จะออก
ขวางทางแล้ว
อีอ้วนมีลูกมันหรอวะ
กำลังผสมพันธุ์ไป ผสมมา 2 มื้อ 3 มื้อแล้ว มันคือบ่กินอาหาร มันน้ำออกปากมันเสี่ยง เสี่ยงน้ำมันกินหลายอีหลีบ่จัก
เออจะแม่น
มันแน่นท้องมันบัดนี้ ท้องแน่นบัดนี้มันอืด เอาแล้วเสี่ยงจัดการหมูแม่หมูแล้ว มันแน่นท้องมันอืดบัดนี้น้ำไหลออกปากโกกๆ อัดแต่น้ำมันกินหนักท้องมันลุกบ่ขึ้นแล้วบัด เอาแล้ว
ลากทองไปกิน ย่อยแน่แล้วบ่จัก เอ้ยอ้วน เออนอนนอนลงไป นอนลงไป
<laughs> ฟิน <laughs> ฟิน
บอกไม่ใจ
เฮ้มันสิน้ำออกปากมัน
เอากระจับโคตรหักด้วย
เจ้าของแน่นท้องยังไปกดท้องมันก็สิอยู่ได้บ่ <laughs> เอาแล้วอีหวันซัว <laughs> อู้น้ำตกจง
เต็มไปเลยครับพี่น้อง